เคสที่หมอรักษาแล้วก็มีความประทับใจมากที่สุดเลยก็คือเคสคุณพ่อของหมอเองค่ะ ก็คือคุณพ่อนะคะเป็นโรคเบาหวานมา 20 กว่าปีแล้วก็ทานยามาตลอดนะคะก็ไม่เคยลืมหรือว่าเลื่อนนัดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะเป็นคนไข้ที่ดีมากก่อนหน้านี้เนี่ยทานยาทั้งหมด 7 เม็ดค่ะแต่ว่าหลังจากที่หมอนะคะได้ศึกษาแล้วก็นำศาสตร์ทางด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพเนี่ย มาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของคุณพ่อนะคะซึ่งได้แก่การกินนะคะปรับการกินกินเป็นเวลาไม่กินจุบจิบแล้วก็เลือกประเภทอาหารให้เหมาะสมกับโรคเบาหวานนะคะการนอนอย่างมีคุณภาพนะคะและการออกกำลังกายที่เหมาะสมรวมถึงการลดละเลิกสิ่งที่ไม่ดีนะคะยกตัวอย่างเช่นแอลกอฮอล์นะคะเพียงแค่6เดือนเท่านั้นปัจจุบันยาของคุณพ่อนะคะก็ปรับจาก7เม็ดเนี่ยเหลือ2เม็ดซึ่งคนที่เป็นคนลดยาให้นะคะไม่ใช่หมอนะคะแต่ว่าเป็นคุณหมอโรคเบาหวานที่ดูแลคุณพ่ออยู่นั่นเองแล้วคุณหมอเนี่ยเขาก็ยังชมอีกว่าค่าไตเนี่ยจากที่มันกำลังเริ่มร่วงนะคะก็กลับมาปกติแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยได้ทราบแล้วก็ได้แบบเกิดความประทับใจมากๆเลยเพราะว่าคนใกล้ตัวคนที่เรารักเนี่ยก็ยังประสบความสำเร็จเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอก็มั่นใจว่าโรคเรื้อรังนะคะไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันโรคอ้วนนะคะกลุ่มโรคเรื้อรังต่างๆเนี่ยก็สามารถรักษาให้อาการดีขึ้นรวมถึงอาการสงบได้นะคะด้วยการปรับพฤติกรรมนั่นเองค่ะ